ผมนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมา รีวิวนะครับเป็นเครื่องบินตัวนี้เป็น Boeing นะครับ เป็น twinliner นะฮะก็คือ 40 มิล ขนาด duct fan 40 มิลนะครับเป็นเครื่องบินลักษณะของ Boeing หรือเครื่องบินโดยสารนะครับยี่ห้อ X-FLY Model นะครับ เป็นระบบ twin ขนาด 40 มิลนะครับ เป็น duct fan ตัวนี้สเปคนะครับมิติปีก1เมตร10 เซนนะครับ ลำตัวก็ 990มิลลิเมตรนะครับก็คือ 90 เซนหน่อยๆนะครับ น้ำหนักนะครับ 75 กรัม นะครับ แล้วก็ EDF เนี่ย duct fan ขนาด 40 มิล 12 ใบ เป็นมอเตอร์ 1413 ขนาด 5,000 kV 2 ตัวนะครับ speed 20 แอมป์ 2 ตัว ครับใช้ servo ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ วิทยุที่รองรับนะครับเป็น4 Channel ขึ้นไป แบตนะครับเป็น LiPo ขนาด 4S นะครับหรือ 4 เซลล์ขนาด 1,300 ถึง 2,600 มิลลิแอมป์นะครับ ระยะเวลาการบินนะครับสูงสุดคือ 15 นาทีนะ ตัวนี้ก็จะติดตั้งชุดไฟอะไรมาเรียบร้อย ระบบปีกต่างๆเนี่ยเป็นระบบขันน็อตนะครับไม่ได้ติดกาวขันน็อต นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวลำ นี่นะครับ ตัวลำ เป็น EPP นะครับ เคลือบทำสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเป็นระบบ duct fan นะครับขนาด 12 ใบ 12 เบสหรือ 12 ใบนะครับ เป็นระบบอัดอากาศซึ่งเหมือนเครื่องบินจริงเลยนะครับตัวนี้ลำใหญ่ ก็มีชุดล้อนะครับ ตัวนี้ชุดล้อหน้าก็สามารถที่จะเลี้ยวได้ ครับ speed control 40 แอมป์ 20 แอมป์นะครับ2ตัวคือ control มอเตอร์ฝั่งละข้าง ตัวนี้มี servo aileron นะครับฝั่งละตัว ชุดหางนะครับมี rudder up down นะแล้วก็มาดู ภายในตัว body นะครับ ชุดไฟติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อย่างดีนะฮะตัวนี้ผมใช้แบต LiPo นะครับ คือลักษณะของชุดเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นชุด PNP ก็คือเป็นลำพร้อมชุดไฟนะครับ จะไม่มีวิทยุ แบตแล้วก็เครื่องชาร์จนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ ครบชุดแบบที่ผม กำลังนำเสนอเนี่ยนะครับก็จัดเป็นชุดได้นะครับโดยชุดเนี่ยผมจะให้เป็นแบต 2,200 มิลลิแอมป์นะครับ เป็น 4 เซลล์18 14.8 โวลต์นะครับ แล้วก็เครื่องชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จ 4 เซลล์มันจะต้องเป็นพวกดิจิตอลนะครับ iMac B6 AC ขนาด 80 วัตต์นะครับ ตัวนี้ นะครับชาร์จได้ตั้งแต่ 1 เซลล์ถึง 1 เซลล์ถึง 8 เซลล์นะครับ วิทยุผมให้เป็น FlySky i6X นะครับ ตัวนี้มันเป็น6 Channel ก็คือตัวนี้ สามารถใช้เล่นได้หลายลำนะครับ ตัวนี้การทดสอบผมติดตั้ง receiver ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการเล่นนะครับ ก็มา อันนี้แบตจะต้องติดกาวตุ๊กแกนะครับ ก็ติดไป ตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดวิทยุก่อน สติ๊กคันโยกดันขึ้นให้สุดทุกตัวนะครับ <coughs> วันนี้มาในมาดกัปตันหน่อยนะ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย ปิดฝานะครับปึ๊บ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ Aileron นะครับ rudder up down ชุดล้อก็จะเลี้ยวได้นะฮะ ขนาดลำตัวเครื่องบินนะครับ ใหญ่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตเก็บสายก่อน รู้สึกว่ามันจะดัน เดี๋ยวบินไปแล้วฝาเปิดนะครับ ชุดเลี้ยวนะครับ มันจะแคบมาก เนี่ย มันจะเลี้ยวได้เยอะ นะครับ กลับลำได้แบบนี้เลยเนี่ย ไอ้ขึ้นนะขึ้นได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนลงอ่ะ จะเป็นทรงไหน แล้วขอแท็กซี่ให้เข้ามือก่อน แท็กซี่ให้เข้ามือก่อนครับ เหงื่อมือเริ่มออกแล้วนะ ไปสูงมากเลยว่ะ ก็เร็วเกิน โอ้ไปแล้ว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  ขอเครื่องบินลงนะครับ เฮ้ยมอไซค์ สรุปต้องเลี้ยงก่อนใช่ไหม ผมลงป่าอ้อยไปทีแล้วนะรันเวย์มันไม่พร้อมนะ ผมตัดออกนะอันนี้ผม มาขึ้นมาโชว์สวยๆเดี๋ยวจะหาว่าขึ้นได้ลงไม่ได้ โอเคโอ้สูงเกินว่ะ
มันต้องต่ำกว่านี้อีก
ล่อนลงก็จะเร็วอีก
เออมันต้องต่ำกว่านี้อีกมันต้องไปไกลกว่านี้อีก
พอ เบาเครื่องแล้ว ไกลเลยนะ โอเค รถมาอีกชิบหายแล้ว
ไม่ไปทางนู้นเนอะ
เบรกเบรก เบรกไม่มี โอเคนะครับสำหรับใครชื่นชอบตัวนี้นะเป็นเครื่องบิน Airbus นะครับก็ติดต่อสอบถามที่ไลน์ดีแล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้นะมันอาจจะบินไม่ค่อยสวยงามเพราะว่า ผม จะว่าไงผมบินไม่เก่งก็คืออยากจะรีวิวมันทุกรุ่นนั่นแหละก็ตามที่เห็นนั่นแหละสเปะสปะ โอเคนะครับ สวัสดี